นะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านครับ ไม่ว่าเดินทางจากไหนก็แล้วแต่วันนี้เรามีโอกาสมาร่วมงานประเพณี ลาดพระประเพณีชักพระของอำเภอหาดใหญ่โดย ท่านนายกอาโดยท่านนายอำเภอ นะครับนายอำเภอเอกยังอภัยณสงขลาและก็ คุณนายมุกดาครับวันนี้พี่น้องที่รักท่านที่เคารพครับเริ่มหนาตาก็มาหลายคนหลายท่านนะครับเมื่อกี้ยังโทรศัพท์กันอยู่หน้าเวทีแล้วเมื่อไหร่ นะครับจะถึงเวลาหนังน้องเดียววันนี้หลายคนอยากจะเก็บเกี่ยวหาความสุขพี่น้องที่รักท่านที่เคารพครับวันนี้ครับ เป็นครั้งแรกของหนังน้องเดียวนะครับที่รับงานแบบนี้เพราะว่าส่วนใหญ่เรามีจอผ้าขาวแล้วก็อยู่หลัง นะครับบนโรงหนังตะลุงเพราะฉะนั้นวันนี้หลายคนหลายท่านซึ่งเป็น เอฟ ซี เป็นแฟนคลับหนังน้องเดียว เพลงดังมากมายครับศิลปินหนึ่งเดียวที่เป็นนายหนังและก็เป็นทั้งนักร้องอยู่ในคนคนเดียวกันคนไทยทั้งประเทศรู้จักหนังน้องเดียวด้วยบทเพลงดังตั้งแต่ยุคลมหายใจปลายด้ามขวานรักน้องต้องคลำภูมิปัญญารักษาไทยข้าด้อยเพียงดินกลิ่นฟางนางลืมเมฆบังฟ้ารักอันตรายและก็อีกมากมายครับ พี่น้องที่รักกันที่เคารพครับนะครับวัฒนธรรมศิลปะการแสดงพื้นบ้านแต่ละภูมิภาคไม่เหมือนกันครับเพราะฉะนั้นวันนี้พวกเราภาคภูมิใจกับนักรบทางวัฒนธรรมคนนี้ครับซึ่งนำเอาหนังตะลุงไปให้คนภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนคนภาคอีสานได้ชมได้ดูกันวันนี้กราบขอบพระคุณท่านนายอำเภอและก็คุณนายมากมายพร้อมด้วยพี่วีสมิลาสงขลาครับให้โอกาสพวกเราได้มายืนอยู่นะครับสถานที่แบบนี้แหละครับพี่น้องที่รักครับพวกเราหากินอยู่กับงานวัดงานวิทย์นะครับและก็วันนี้ครับรู้สึกเป็นเกียรติครับพี่น้องครับ ขอบคุณปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไข่มุกครับเติมเต็มความสุขให้กับพี่น้องชาวเกษตรกรนะครับซึ่งเป็นสปอนเซอร์เป็นผู้ใหญ่ใจดีร่วมเดินทางกับหนังน้องเดียวมายาวนานหลายคนหลายท่านได้ชมผลงานด้านหน้าเวทีจะเป็นระบบแสงสีเวทีเครื่องเสียงระบบจอ แอล อี ดี ต่างๆมีแดนเซอร์หน้าเวทีหน้าจอหนังนะครับนั่นคือปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไข่มุกชายน้อยงามทนผลดกครับร่วมเดินทางกับพวกเรา เพลงเป็นเครื่องหมายของความสุขเพลงเป็นเครื่องหมายของจิตสำนึกในอารมณ์เสียงเพลงมีอิทธิพลต่อมวลมนุษยชาติครับพี่น้องที่รักท่านที่เคารพครับต่อจากนี้ไปครับเวลาที่ทุกคนรอคอยอยากจะฟังเพลงดังจากศิลปินที่ทุกคนให้ความรักความเมตตาครับนักร้องคนนี้ครับวันนี้เราคิดถึงเราระลึกถึงกันเลยมีโอกาสมาพบทุกคนทุกท่าน เสียงปรบมือดังๆต้อนรับหนังน้องเดียวลูกเดียววัฒนธรรมครับ ผมกราบวิงวอนจุดธูป ถวยเทพเทวา ทูลตะลุงมโนรา ปัดป้อนโลกาอย่าให้กลายพัน แม่แฟนของพ่อ ให้ลอยสวยร่ำรวยเมตตา ขอเพียง วัฒนธรรม ของแผ่นดินไทย ว่ายัง เหมือนเดิม อำนาจแห่งความรักอำนาจแห่งความคิดถึงครับ ปรบมือดังๆครับพี่น้องที่รักและที่เคารพครับ อำนาจแห่งความคิดถึง มา ตรึง ไม่ขอจะถึงอำ แม้เพียงวันเดียวไม่เห็นหน้า อาลัย เฝ้ากังวลหัวใจ ลอย จากไป ใจ วัน ตา เฝ้า ใจซึมสงสวรรค์ลอย คอย เมื่อถึง ถึงเธอได้ มา คิดถึงเขาทุกอย่างไม่ว่าเวลา โศกโรคหัวใจหวั่นไหว นั่งกินนอนมา ก็ทำไม่ได้ เธอ
รู้ไหมใจ เมื่อจากไป แค่ไหน หัวใจ ฉันอยู่ไกล เธอเสมอ นับวันคอยฟ้าคอย เออ คิดถึงเธอจนแทบ ตาย บทนำพาหรือวาสนา รถจากสถานีหาดใหญ่ออกเดินทางแล้ว รถมอนิเตอร์ตัวนี้หน่อยครับ โซโล่ เช็ค